สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนๆ Karla Mädchen Thai ในเยอรมันทุกๆคนนะคะ ตอนนี้นะคะ ต้อยนะคะ คาร่าและป๊าป๊าโทมัส และก็เพื่อนป๊าป๊าโทมัสกับครอบครัวนะคะ เราล่องเรือใบมานะคะ ถึงเวลานะคะ เรามาถึงตรงแถวนี้นะคะ ตรง Warnemünde นะคะ ก็ประมาณนะคะ เวลาโดยประมาณ 5 โมงเย็นกว่าๆนะคะ ตอนนี้นะคะ ต้อยก็ยืนเห็นบรรยากาศเห็นแสงแดดนะ ถ้าเรามาทางฝั่งนะคะ Warnemünde เนี่ยนะคะ จะมีแสงแดดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ ของคน Rostock นะคะ บรรยากาศดีวิวดีนะคะ มีแสงแดดนะคะ จากที่มืดครึ้มมาทั้งวันนะ พอเข้าเขตเข้าแดนนะคะ ของ Warnemünde เนี่ยนะคะ ท้องฟ้าก็สว่างโล่งเลย อาการเมาเรือของต้อยก็ดีขึ้นนะคะ คลิปนี้จะเป็นการล่องเรือชมวิวทะเลสวยๆกับคาร่า EP 2 นะคะ ต่อจาก EP ที่แล้วนะคะ อันนี้ก็จะเข้ามาในเขตนะคะ Warnemünde แล้วนะคะ แต่ว่า Warnemünde ในเขตทะเลเนี่ยมันกว้างนะคะ แต่เพียงแค่เข้ามาในเขตนี้ต้อยก็มีความสุขชื่นใจแล้วนะคะ ที่ว่าโอ้ใกล้ถึงแล้วใกล้จะได้ลงใกล้จะได้เล่นน้ำทะเลนะ มองพระอาทิตย์อะไรสวยๆอะไรอย่างเงี้ยจะได้กลับบ้านแล้วนะคะ เพราะว่าจากบ้านต้อยนะคะ ห่างจาก Warnemünde เนี่ยนะคะ ก็ขับรถก็ประมาณ 10 นาที 5 นาทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือใกล้ถึงบ้านแล้วทางต้อยก็จะขึ้นฝั่งที่นี่นะคะ แล้วก็ รถ นะคะเราก็จะจอดอยู่นะคะแต่ก่อนที่จะกลับบ้านเนี่ยนะคะ พอถึง Warnemünde แล้วต้อยป๊าป๊าโทมัสและคาร่าเราก็จะช้อปปิ้งนะคะช้อปปิ้งแล้วก็เล่นนะคะ เล่นน้ำทะเลกันก่อนนะคะ แต่ว่าอันนี้นะคะแค่เข้าเขตมันแล้วก็ชื่นใจดูดิแสงแดดมีแดดมีฝ้ามีก้อนเมฆแบบมันชื่นใจนะแต่ลมก็แรงทั้งวันแหละนะคะ เข้าเขตมาตรงนี้ก็อากาศเริ่มดีขึ้นนะคะ มีแสงแดดไม่หนาวนะคะ มาชมวิวสวยๆนะเรือใบเยอะมากนะคะเพราะว่ามันเป็นวันอาทิตย์นะคะเป็นวันพักผ่อนของทุกๆคนนะคะ ก็ตอนนี้เข้าเขตมาแล้วเนาะนะคะ แต่ว่าจะมีช่วงหนึ่งนะคะลมแรงมากๆเลยนะคะ ชมเพลินๆเลยนะคะ เพื่อนๆขานะคะ วิวสวยค่ะนะคะจะไม่สวยก็เฉพาะหน้าต้อยนี่แหละนะคะ หน้าต้อยนี่ไม่ได้แต่งนะเห็นสิวชัดเจนมากนะทาแต่ลิปสติกนะคะ ที่เหลือไม่ได้แต่งเลยนะคะ ทาลิปสติกกับปัดมาสคาร่าเท่านั้นเองนะหนังหน้าโดยแท้จริงของต้อยในตอนนี้นะคะก็คือแบบเหี่ยวย่นนะสภาพของคนเมาเรือนะคะ เมาเรือใหม่ๆนะคะประมาณนี้นะยืนขึ้นนะคะ รับอากาศรับแสงแดดของ Warnemünde นะคะมันมีความสุขมากๆเลยนะคะ หมุนซ้ายหมุนขวานะคะ มองวิวธรรมชาตินะ แต่ว่าจริงๆแล้วก็คือแดดส่องหน้าเต็มที่เลยนะคะ แดดส่องหน้านะคะ ชมวิวไปนะคะ เพื่อนๆขานะคะท้องฟ้าเริ่มสวยนะคะ มาแล้วนะคะ ถ้าเรือใหญ่นะขับผ่านเรือใบของเราเนี่ยโอ้โหหมุนโคงโคงโลงเคงเนี่ยนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะ แค่เห็นว่าเข้าเขตแล้วเห็นเขต Warnemünde แล้วต้อยก็ชื่นใจนะคะ ชื่นใจจริงๆนะ วันที่2ของการเดินทางนะ ยาวๆนะ ชีวิตบนเรือเนาะชีวิตบนเรือใบนะคะ ที่ยาวนานมากๆนะไม่ได้พูดคุยไม่ได้ไปเยี่ยมเพื่อนๆไม่ได้โทรหาใครเลยนะคะ อินเทอร์เน็ตสัญญาณก็หมุนติ้วหมุนติ้วนะคะ ก็มีความสุขไปนะคะ วันพักผ่อนเนาะนะคะ วันพักผ่อนของคน อ๋อนะคะ นี่นะคะ โทมัสอะไรก็เตรียมแล้วนะคะ ใกล้ถึงแล้วนะคะว่าใกล้ถึงก็ใช้เวลานะคะ ก็ประมาณ 20 กว่านาทีเหมือนกันนะจากที่นี่นะคะ จริงๆเวลาเยอะนะคะประมาณ เกือบ 30 นาทีแหละนะคะ 30 นาทีหรืออะไรนี่ทีเดียวนะคะเนี่ยค่ะ เด็กๆก็ตื่นเต้นนะเห็นประภาคาร Warnemünde แล้วก็ตื่นเต้นนะคะ จริงๆอีกไกลเลยนะ เพราะว่าเพื่อนป๊าป๊าโทมัสเนี่ยเขาขับเรือวนให้เราชมบรรยากาศก่อนที่แบบ จะเข้าไปใน Warnemünde เหมือนกับมาถึงตรงนี้แล้วก็ วนเรือกลับไปกลับมานะคะประมาณ 2-3 รอบเพื่อให้เด็กๆนะคะมาชมวิวก่อนนะเดี๋ยวขึ้นฝั่งแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็สนุกสนานกันไปนะ เห็นตรงนี้เป็นประภาคารนะ เห็นประภาคารสูงๆไหมคะประภาคาร Warnemünde นะคะพระอาทิตย์ก็ใกล้ตกดินนะคะแต่ว่าอยู่สูงนะคะตอนนี้ก็คือประมาณ5โมงเย็นนะพระอาทิตย์ของเยอรมันเนี่ยช่วงนี้จะตกประมาณ3ทุ่ม3ทุ่มครึ่งเลยทีเดียวนะคะ5โมง4โมงเนี่ยพระอาทิตย์ยังโด่เลยนะคะตรงนี้จะเห็นเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรนะ ชิงช้านะคะชิงช้าสวรรค์ยักษ์นะคะ ตอนไม่แน่ใจว่าเยอรมันเขาเรียกว่าอะไรนะคะ ก็ทีนี้นะคะ เพื่อนของป๊าป๊าโทมัสเขาก็จะพาแบบวนให้เราชมนะคะ ประภาคารนะคะ ยังไม่พาเราจอดเข้าฝั่งนะคะ พาชมชิงช้านะคะชิงช้าสวรรค์ยักษ์นะให้เด็กๆชมว่ามันสวยงามขนาดไหนนะ ไปไปกลับๆอยู่ประมาณ3รอบนะคะต้อยใจต้อยจริงๆนะคะต้อยก็อยากบอกว่าขึ้นฝั่งเถอะขึ้นฝั่งเถอะฉันเมาเรือจะแย่อยู่แล้วฉันอยากจะนั่งพักแล้วก็หิวข้าวด้วยอะไรประมาณนี้นะหิวข้าวอย่างแรงแต่ไม่กล้าบอกเขานะเพราะว่าเรามากับเรือเขาเนาะสนุกสนานไปประมาณนั้นนะคะ <laughs> สนุกสนานมากนะ ก็วิวสวยนะคะคนที่ไม่เมาเรือเด็กๆตื่นเต้นนะคะตื่นเต้นนะคะ เนี่ยวนอยู่ตรงนี้นะจริงๆก็ถ้าเดินทางจริงๆใช้เวลาไม่นานนะคะแต่เพราะว่าวนเรือไปวนเรือกลับเพื่อให้เด็กๆชมวิวชมชิงช้าอะไรอย่างนี้นะคะก็ สนุกสนานของเด็กๆไปนะคะ คาร่าก็ยืนดูเหมือนกันนะคาร่าก็อาจจะคิดว่าเมื่อไหร่จะถึงนะมาม่านะคะเมื่อไหร่จะถึงนะคาร่าก็กิน ภาษาเยอรมันเขาเรียกปองปองนะก็คือลูกอมนะคะลูกอมที่มีไม้บ้านเรานั่นแหละนะคะ คาร่าก็กินไม่หมดหรอกกินแต่ละครั้งไม่หมดเลยนะคะ คาร่าไม่กลัวความสูง คาร่าไม่กลัวสัตว์ คาร่าไม่กลัวบาดเจ็บ แล้วก็ไม่กลัวน้ำ ไม่กลัวอะไรเลย แปลกคาร่าเหมือนกันนะคะ 4 ขวบนะคาร่านะ เป็นคนคิดแปลกๆ ไม่กลัวอะไรเลยนะคะ เด็กเด็กคนนี้นะคะ อาจจะแบบเคยชินประสบการณ์ อันนี้เรือใบยักษ์นะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็เนี่ยวนดูชิงช้าอยู่เนี่ยนะคะ ต้อยมีการตัดคลิปออกเป็นบางส่วนนะ เพราะว่ามันวนหลายรอบเห็นหลายรอบไงกลับไปกลับมาอะไรประมาณนี้นะคะ เนี่ยเราก็ถ่ายให้ดูว่าเรือใบบางคนก็ใหญ่ยักษ์เหมือนกันนะคะ คนไม่มีเงินนี่ซื้อไม่ได้นะ ส่วนใหญ่คนที่นี่มีเรือใบไม่ได้มีเรือใบสำหรับหาปลานะคะ เรือใบตรงนี้มันเป็นน่านน้ำนะคะเขาจะแบบเวลาไปเที่ยวเนาะประเทศเดนมาร์กมันก็ตรงกันข้ามหรือว่าท่องเที่ยวยามซัมเมอร์นะทีแรกตอนก็นึกว่าเรือใบทำไมมันจอดเรียงเยอะกันเลยนะคะ เยอะมาก เป็นเรือใบอะไรนะ เรือใบหาปลาเหมือนบ้านเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย จริงๆเขาบอกว่าไม่ใช่นะ เป็นของพวกที่เป็นเศรษฐีนะคะ ใครมีเงินเยอะหน่อยก็ไอเรือลำใหญ่หน่อยนะ ไปท่องเที่ยวท่องเรือนะคะ ช่วงซัมเมอร์นะซัมเมอร์ของเยอรมันประมาณ 3 เดือนเนาะนะคะ ก็ล่องเรือใบเที่ยวไปเนี่ยค่ะ ชิงช้านะคะ ใหญ่ยักษ์เลยวนอยู่ตรงนี้ประมาณ 3 รอบนะ เพราะว่าเด็กๆชอบไง อยากให้มาใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ยนะ วนไปวนกลับต้อยก็มีตัดคลิปออกบางส่วนนะ มาอยู่ตรงนี้ประมาณ แถวตรงนี้เลยนะคะ ประมาณแบบครึ่งชั่วโมงได้นะคะ เพราะว่าเด็กๆชอบอยากให้จอดแล้วก็ขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะต้อยว่าเราไปที่ ตรง Warnemünde เลยดีไหมประภาคาร Warnemünde เราจะได้ไปเล่นนะคะ ที่ชายหาดเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยนะคะ ก็ไม่ได้จอดตรงนี้นะคะ แต่ว่าจอดแบบวนไปวนมานะคะ ประมาณครึ่งชั่วโมงได้อยู่ตรงนี้นะคะ ก็3รอบคิดว่า3รอบถ้าจำไม่ผิดนะคะ ก็สนุกสนานชมอาทิตย์ไปด้วยนะ สวยงามนะ เด็กๆมีความสุข เด็กๆอยากจะลงไปขึ้นด้วยนะ ราคาก็ไม่แน่ใจเลยนะคะเนี่ยนะคะ เวลาเริ่ม5โมง6โมงแล้วแสงสีเสียงเริ่มมานะคาร่ายิ่งคาร่าเป็นคนชอบแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ สีรุ้งอะนะคะ สีเรนโบว์นะคะ คาร่าจะอุ้ยมาม่าคาร่าอยากขึ้นไปมากเพราะคาร่าเคยขึ้นแล้วครั้งหนึ่งนะคะกับป๊าป๊าโทมัสคาร่าไม่กลัวความสูงเลยนะ ตอนนี้คาร่าก็ชมวิวเพลินๆไม่สนใจอีแหลงอีกาไม่สนใจเพื่อนฝูงเลยนะคะ มีความสุขนะคาร่าชอบคาร่าไม่เมาเรือเลยนะ ตลอดการเดินทางนะ แล้วก็ต้อยมีการถามคาร่าว่าคาร่านะ เดี๋ยววันศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้ไปล่องเรืออีกครั้งไปไหมคาร่าบอกว่าไปไปคาร่าชอบคาร่าเป็นคนไม่กลัวน้ำไม่กลัวอะไรเลยนะ มีความสุขนะคะเนี่ยนะคะชิลๆมากแล้วหน้าตาเขาสดใสทั้งวันเลย ถ้าแบบอากาศแรงๆหรือคลื่นแรงๆคาร่านี่ฉลาดนะ มุดเข้าไปอยู่ในเรือนะไปวาดนั่งวาดรูปนะ เสร็จจากวาดรูปก็ขึ้นมาใหม่ ไม่หลับเลยนะคะ ไม่หลับไม่นอนเลยคาร่าเป็นคนไม่ค่อยนอนอย่างเช่นไปโรงเรียนก็เหมือนกันนะคะ คุณครูมีการบอกว่าเพื่อนในห้องนอนหลับตอนกลางวันคาร่าไม่หลับก็เลยถามคุณครูว่านะคะ ช่วงที่คาร่าไม่หลับคาร่าทำอะไรคะคุณครูนะคุณครูก็บอกว่าคาร่าเขานั่งวาดรูปเพื่อนๆหลับคาร่าเนี่ยนะอาทิตย์หนึ่งคาร่าจะหลับที่โรงเรียนตอนกลางวันเนี่ยประมาณวันเดียวนะที่เหลือไม่หลับนั่งวาดรูปคุณครูเขา ที่เยอรมันคุณครูเขาไม่บังคับนะอย่างเช่นว่าถ้าเด็กไม่หลับก็ตามใจเด็กเลยถ้าเด็กง่วงก็หลับกับเพื่อนถ้าไม่ง่วงก็คือเขาไม่บังคับเพราะว่าเป็นการสมัครใจของเด็กไงนะคะ ไม่ง่วงก็วาดรูปไปคาร่าก็เลยถามนะคะต้อยก็ถามคาร่าว่าคาร่าแล้วลูกไม่นอนลูกทำอะไรคาร่าก็วาดรูปแล้ววาดรูปกับใครนะอันนี้ประภาคารนะที่ เข้าฝั่งมานะคะอันนี้เข้าฝั่งมาทางอันนี้ละ Warnemünde แล้วเห็นตรงนี้ก็ชื่นใจแล้วนะเนี่ยค่ะมันใกล้ฝั่งนะก็จะมีเจ็ตสกีเนาะนะคะเขาเรียกว่าเจ็ตสกีหรือเปล่าขับผ่านนะคะ ขับผ่านมันตรงนี้น้ำไม่ลึกแล้วนะคะเข้ามาทางฝั่งตรงนี้แล้วก็เห็นตรงนี้แบบนะพอมีเรือใหญ่แล่นโคลงเคงเหมือนกันนะคะ โคลงเคงหลายรอบมากเลยค่ะต้อยนี่จับแบบเสาแน่นๆเลยในเรือนะคะเรือแบบ เขาเรียกว่าเรือเศรษฐีเนาะนะคะเรือเที่ยวเรืออะไรอย่างนี้นะคะสนุกสนานมากเลยนะคะ ดูน้ำนี่นะคะถ้าเรือใหญ่ขับผ่านเนี่ยน้ำจะประมาณนี้เลยนะคะ คลื่นแรงเหมือนจะไม่แรงแต่แบบสั่นสะเทือนไปหมดเลยนะคะต้องหันกล้องไปทางอื่นนะคะ นี่ค่ะ น้ำคลื่นแรงมากดูสิคะเนี่ยโคลงเคงขนาดไหนนะคะเนี่ยนะคะ ต้อยนี่ว่ายน้ำไม่เป็นนะภาษาเหนือเรียกว่าอียุบอีอยู่ใจนี่ยุบโยสาธุสาธุขอให้ถึงแบบ เขาเรียกว่าอะไรที่จอดเรือ Warnemünde เร็วๆเถอะแต่ก็คิดอย่างนี้นะ คลื่นมันแรงนะคะคลื่นมันแรงมากเลยนะคะ แรงมากๆเลยค่ะ แรงอย่างแรงเลยนะคะเนี่ยค่ะ นะคะคลื่นทีนึงตอนนี้นะคะคาร่าน่าจะมุดไปอยู่ในใต้เรือหรือเปล่าตอนไม่แน่ใจน่าจะมุดหรืออาจจะไม่มุดนะคะเวลาคลื่นแรงทีไรนี่คาร่าเหมือนจะรู้เขาทุกทีนะโผล่มานะคะ ความสุขของลูกเนาะนะคะความสุขของคาร่าก็คือความสุขของผู้คนในครอบครัวนี่แหละนะคะ นะคะ ดูเมฆสินะคะ จริงๆมันสว่างนะกล้องต้อยอาจจะแบบถ่ายไม่ชัดมันดูมืดๆนะคะอยากให้เพื่อนๆชมบรรยากาศเนาะชมเรือนะคะเรือสวยๆนะคะ เรือใบก็จะแบบถ่ายหันไปทางไหนก็เป็นเรือใบนะต้อยนี่ไม่กล้าไป ต้อยเป็นคนกลัวไงกลัวน้ำเพราะต้อยว่ายน้ำไม่เป็นนะคะต้อยก็จะอยู่กับที่ไม่เหมือนคาร่าคาร่าเขาถ้าอยากจะไปหัวเรือเขาก็เดินผุดผุดไปเลยนะอย่างต้อยต้องค่อยๆจับค่อยๆไต่ไปนะดูน้ำแรงมากเลยเวลาเรือใหญ่ผ่านโอ้ยนะคะโคลงเคงมากนะคะแล้วก็เจ้าของเรือนะคะคุณมาตินนะมาตินเพื่อนป๊าป๊าโทมัสที่ก็วนหลายรอบเหลือเกินไม่เข้าฝั่งสักทีในใจต้อยก็คิดนะเมื่อไหร่จะเข้าฝั่งสักทีนะฉันนี่ก็กลัวเหลือเกินประมาณนี้นะคะใจนี่อียุบอีอยู่นะ ใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวคิดถึงฝั่งคิดถึงพ่อคิดถึงแม่นะคะ แต่ว่าความสุขของลูกความสุขของครอบครัวนะคะนี่ป๊าป๊าโทมัสก็จะยืนแทบไม่อยู่นะจะยืนถ่ายรูปนะคะเพราะว่าเรือใหญ่มันมานะคะลมก็พัดแรงนะยืนแทบจะไม่ติดนะคะป๊าป๊าโทมัสก็จะถ่ายวิวอยู่นั่นนะคะ ต้อยก็แบบบางครั้งก็กลัวกล้องตกน้ำเหมือนกันนะคะ จับไปเนี่ยนะคะป๊าป๊าโทมัสเขายืนถ่ายรูปต้อยจับเสาเลยค่ะไอ้หลักปักขิดเลยนะคะ ไอ้ใกล้ฝั่งเรือก็แบบ มันผ่านเราดูดิคลื่นแรงมากเลยต้อยนี่แบบต้องแบบเอากล้องลงเลยนะคะ นั่งถ่ายวิวนะคะป๊าป๊าโทมัสเนี่ยเขาเป็นช่างภาพนะแต่ก่อนสมัยที่ มันไม่เศรษฐกิจไม่แบบนี้เนาะยังไม่มีโลกไม่มีอะไรเข้ามาป๊าป๊าโทมัสเขาจะถ่ายรูปในไนท์คลับของเยอรมันของ Rostock นะคืนหนึ่งเขาก็จะมีประมาณ 4-5 จ็อบนะเพราะว่าไนท์คลับตอนนี้ไนท์คลับอ่ะถึงเปิดก็คนไม่เยอะเนาะนะคะอาชีพของป๊าป๊าโทมัสนะคะก็จะถ่ายรูปนะคะมีเรือใหญ่ขับผ่านทีลงโคงเคงมากเลยนะคะเรือใหญ่นะคะหลายลำที่เล่นผ่านจากฟินแลนด์จากสกอตแลนด์อะไรเงี้ยนะคะแล้วก็จากเดนมาร์กนะที่นี่มันจะติดกับเดนมาร์กจาก Rostock ไปเดนมาร์กประมาณ2ชั่วโมงนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ชมวิวสวยๆไปนะคะสวยมากๆเลยนะคะ สวยจริงๆเลยค่ะ ชมวิวทะเลไปเพลินๆก่อนนะคะเพื่อนๆขานะคะ ชมวิวไปเพลินๆก่อนนะคะ ใกล้ถึงฝั่งแล้วใกล้ถึงฝั่งแล้วก็ชื่นใจนะคะ ใกล้ถึงฝั่งแล้วก็ชื่นใจ ชมวิวไปก่อนนะคะ อันนี้ก็คือเข้าฝั่งมาทางนี้แล้วนะคะ เข้าฝั่งถึง Warnemünde ละ ใจต้อยนี่อยู่ตรงทะเลตรงชายหาด Warnemünde แล้วค่ะนะคะ คาร่าถอดเสื้อออกเรียบร้อยแล้วนะคะ คาร่าเตรียมแล้วนะคะ ใกล้ถึงแล้วค่ะนะตรงนั้นจะเป็นโรงแรมนะคะ เป็นสัญลักษณ์ของ Warnemünde นะคะ สมัยที่ยังไม่มีเศรษฐกิจดีๆนะคะ โรงแรมตรงนี้เป็นโรงแรม 5 ดาวนะ 5 ดาว 10 ดาวนะ เพราะว่าเขาเรียกว่าอะไร ลูกค้าเต็มนะคะ เต็มทุกห้องเลยนะคะ แต่ตอนนี้ว่าง แต่ว่าราคาก็แพงนะคะ แพงมากๆเลยค่ะนะคะ ต้อยยังไม่เคยพักหรอกนะคะ แต่ว่าเคยเอารถไปจอดนะคะ ตรงนั้นนะคะ ไปรถไปจอดที่โรงแรมนะ แต่ว่ามาเที่ยวนะ ตรงฝั่งที่เราเห็นก็คือเป็นชายหาดนะ ชายหาดของ Warnemünde คนเยอะมากนะคะ วันอาทิตย์นะ หลังจากจอดเรือแล้วนะคะ พวกต้อยแล้วก็ป๊าป๊าโทมัสและคาร่า แล้วก็เพื่อนป๊าป๊าโทมัสเราก็จะไปเล่นน้ำกันนะคะ ฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะเป็นชายหาดนะคะ ชายหาดก็จะมีลานกีฬานะคะ มีสนามเด็กเล่น แล้วก็ชายหาดสถานที่อาบแดดนะคะ ของหลายๆคนนะคะ ชื่นใจมาคนเยอะมากเลยที่เห็นอลอนอแลนนั่นนะคะ คือคนตรงนี้คือ สถานที่จอดเรือนะคะ เราก็เลยมาเป็นเส้นเลยนะคะ เรือจะจอดเรือใหญ่เรือท่องเที่ยวนะคะ ของ เป็นเรือท่องเที่ยวของ เดนมาร์กเนาะ ไม่ใช่เรือท่องเที่ยวสิ เป็นเรือแบบจากRostock ไปเดนมาร์กอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เวลาไปก็2ชั่วโมงกลับก็2ชั่วโมงเนาะ เรือใหญ่นะคะ ก็บรรจุคนได้เยอะนะคะ ต้อยว่านะ สักพักหนึ่งต้อยจะไปนะคะ ก็รอให้ป๊าป๊าโทมัสว่างก่อน แล้วก็อาจจะไปแล้วไปพักที่เดนมาร์กสัก 2-3 คืน แล้วค่อยกลับอะไรประมาณนี้นะคะ ก็สักพักก่อนนะคะ ตอนนี้ถึงแล้วนะ เห็นชื่นใจเห็นสัญลักษณ์แล้ว ตรงนี้คือประภาคารนะคะ ที่สูงๆมานะคะ ประภาคารสัญลักษณ์ของ Warnemünde นะ ประภาคาร Warnemünde นะคะ เย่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 ใกล้ถึงแล้วแค่เห็นตรงนี้ก็ชื่นใจจริงๆเลยนะคะ กว่าจะมาถึงตรงนี้ได้นะคะ วกวนอยู่แถวนู้นแหละนะคะ นี่นะคะเราชมวิวนะคะ ชมวิวกันนะคะ จะเห็นตอม่อเขาเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้แต่ก็พูดไม่เป็นนะคะ เป็นสถานที่แบบท่องเที่ยวนะคะ เนี่ยยังเห็นแบบ เนี่ยนะคะ คนก็มาพักผ่อนตรงนี้ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งอีเนี่ยวิวสวยเนาะนะคะ ใครมาที่ Rostock มาที่ Warnemünde แล้วจะติดใจนะคะ มีเป็ดด้วยนะคะ เห็นป่ะ เป็ดนะคะ น่ารักน่ารักนะคะ ใครมาที่นี่แล้วรับรองต้องอยากมาอีกแน่นอน ตอนนี้เริ่มเอาผ้าใบลงแล้วนะคะ เดินเครื่องนะคะ ด้วย เครื่องจักรนะคะ เครื่องยนต์นะไม่ใช่เครื่องจักรนะคะ หลายๆคนถามว่าเวลาอยู่กลางทะเล ขึ้นผ้าใบเนี่ยนะคะ เปิดเครื่องยนต์ไหมนะคะ สตาร์ทเครื่องไหม ถ้าอยู่กลางทะเลไปตามลมเนี่ยนะคะ ไม่ได้สตาร์ทเครื่องนะคะ ใช้ผ้าใบไปตามแรงลม แล้วก็เขาจะมีที่โยกไปว่าหมุนไปทางไหนไปทิศทางไหนเนาะ เขาจะรู้ว่าตรงนี้ไปทางไหนทางไหนนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าอย่างนี้นะคะ เราผ้าใบลงเราก็จะใช้นะคะ สตาร์ทเครื่องยนต์นะคะ ให้เครื่องยนต์ ตอนไม่สามารถเปิดเสียงดังได้นะคะ เพราะว่าเสียงมาดัง อันนี้ก็เรือนะคะ เรือท่องเที่ยวพานักท่องเที่ยวเข้ามานะคะ เราก็ bye bye เขาก็ bye bye เรากลับมานะคะ น่าสนุกสนานมากเลยนะ อันนี้เขาก็จะออกจากฝั่งนะคะ Warnemünde เนาะ เราก็กำลังจะเข้าไปใน Warnemünde นะคะ เรือก็จะเยอะมากๆนะคะ มีทั้งเรือขายอาหารจอดขายอาหาร เรือนักท่องเที่ยวนะคะ เรือ ข้างในจอดเป็นตับเห็นที่เป็นเสาๆใช่ไหมคะ เป็นเรือใบทั้งนั้นเลย ไม่ใช่เรือใบหาปลานะคะ ทั้งหมดเนี่ยนะคะ เป็นเรือใบของเศรษฐีมีเงินนะคะลำเล็กลำน้อยนะคะสำหรับท่องเที่ยวเขานะคะ ท่องเที่ยวซัมเมอร์นะ ถ้าเป็นฤดูหนาวเนี่ยบางคนก็เก็บนะคะเข้าลงจอดนะ บางคนก็ส่วนใหญ่จะไม่อยู่ตรงนี้นะคะ ถ้าเป็นฤดูหนาวมีหิมะเนี่ยเขาจะเก็บเรือของเขานะไปที่ลงจอดเรือของเขามั่งหรืออะไรมั่งนะคะ ก็เป็นตับกันไปเนาะนะคะ เนี่ยนะแหล่งท่องเที่ยวนะฝั่งตรงข้ามนะคะ ที่มีธงอยู่ฝั่งตรงนู้นจะเป็นชายหาดนะคะ นะชมบรรยากาศนะคะ Warnemünde ไปนะคะ ใกล้แล้วนะคะ ใกล้ถึงแล้วนะ ชื่นใจไหมล่ะนะคะเนี่ยนะคะ วิวสวยมากๆเลยนะคะ เป็นแหล่งที่ท่องเที่ยวถ้าบ้านเราก็เปรียบเสมือนพัทยาเนาะนะคะ พัทยาสถานที่ท่องเที่ยวอาหารที่นี่ก็จะแพงเสื้อผ้าแล้วก็จะแพงมากนะคะ เปรียบเทียบกับอันนี้นะทำไมค่าครองชีพ แถวนี้ค่าครองชีพแพงค่ะ เพราะว่ามันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวดูดิสวยไหมคะมีแต่เสาเรือใบทั้งนั้นฝั่งนู้นเรือใบจอดเต็มหมดเลยนะคะ ส่วนใหญ่เป็นเรือใบของคนมีตังค์นะคะเนี่ย จอดเต็มเลยนะคะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอันนี้เป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรปากน้ำเหรอนะคะ เตรียมลงกันแล้วนะเด็กๆตื่นเต้นเตรียมลงนะคะ อีกนิดเดียวก็จะถึงแล้วนะคะ เราก็จะมาพักอยู่นะคะ เล่นน้ำทะเลหรืออะไรอยู่ประมาณ 1 ชั่วโมงนะคะ เราก็จะกลับบ้านกันนะคะ อาบน้ำเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะกลับบ้านกัน สวยนะคะ เห็นของจริงแล้วสวยมากนะ ปกติต้อยนะคะ ป๊าป๊าโทมัสและคาร่าก็จะไปอยู่แล้วนะคะ Warnemünde นะปกติก็คือทะเลที่เราไปประจำนะ อาทิตย์หนึ่งก็จะไปประมาณ บางวันก็ไปเฉพาะเสาร์อาทิตย์ บางวันก็ไปเฉพาะวันอาทิตย์ บางวันปกติหลังเลิกเรียนนะ ช่วงนี้ฝนตกเลยไม่ได้พาไปนะคะ ก็จะพาคาร่าไปนะคะเนี่ยเรือจอดเป็นตับนะคะ เรือของคนมีตังเนี่ยนะคะ สวยงามนะสวยงามจริง ๆ เลยค่ะนะคะ ถ้ามาแล้วจะติดใจใครมา Warnemünde ใครมา Rostock นะ ภาคเหนือของประเทศเยอรมันนะคะถ้าอยากไปเที่ยว Warnemünde นะคะ ทักทายต้อยมาได้เลยนะคะ บ้านต้อยต้อยอยู่ Wohnung นะคะ Wohnung ก็คือคล้ายๆกับแฟลตนะคะ บ้านนี้ไม่ได้ไปอยู่นะ มันจะแคบเนาะแต่ว่าสามารถนะคะช่วยเพื่อนๆหาโรงแรมที่ใกล้ Warnemünde มีเยอะนะคะเนี่ยเป็ดก็ลอยน้ำเล่นลอยลำอยู่นะคะเยอะแล้วก็ราคาเราหาราคาถูกๆให้ได้เป็นกันเองกันได้นะไม่แพง หลายคนบอกว่าต้องมีเงินเยอะๆหรือเปล่านะคะถึงจะมาเที่ยวเยอรมันได้ไม่จำเป็นหรอกนะคะของกินแล้วก็ซื้อในห้างเองก็ได้ไม่ต้องกินของที่เขาขายแพงๆแถวแถวนี้อาหารแพงนะคะ แพงเหมือนกันนะตอยซื้อฮอทดอกชิ้นหนึ่งก็5ยูโรนะคะ5ยูโรนะคะเขาจะเรียกว่าก็ถือว่าแพงนะ5ยูโรนะแพงเหมือนกันนะคะใกล้เทียบท่าแล้วนะคนเยอะของขายเยอะแยะมากมายนะเนี่ยนะคะเป็นวันอาทิตย์นะคะ วันอาทิตย์ยามเย็นนะ5โมง6โมงก็ประมาณนี้เลยนะ มาถึงตรงนี้ประมาณ6โมงนะเล่นเล่นน้ำเล่นทะเลนะคะ ก็1ชั่วโมงนะคะ ดูสิคะสวยงามมากๆ ใครมาแล้วจะติดใจนะ ใครที่อยู่เยอรมันอยากมาเที่ยวนะป๊าป๊าโทมัสรีบถอดเสื้อเลยนะต้อยบอกว่าถ้าถอดเสื้อจะไม่หันกล้องไปทางนั้น ยังเดินผ่านหน้ากล้องต้อยอีกนะคะอย่าเทียบท่าแล้วเทียบท่าแล้วนะคะต้อยนี่แบบ <laughs> ยังเดินผ่านหน้ากล้องไปอีกเสื้อไม่ใส่นะคะ เนี่ยเทียบท่าป๊าป๊าโทมัสเตรียมจะไปเล่นน้ำทะเลนะคะต้อยบอกว่าใส่เสื้อด่วนเลย ไม่งั้นต้อยไม่สามารถกวาดกล้องไปได้นะคะต้องกวาดไปทางมาตินแทนนะคะมาตินนะคะ เจ้าของเรือค่ะเนี่ยค่ะตอนนี้ถึง Warnemünde สถานที่ท่องเที่ยวและแหล่งช้อปปิ้งของคน Rostock แล้วนะคะจอดเลยเราจะเที่ยวช้อปปิ้งกันนะต้อยก็ลงไปต้อยก็ซื้อเฉพาะฮอทดอกมันแพงนะคะเหมาะแก่การท่องเที่ยวนะคะ เล่นน้ำทะเลอะไรมากกว่านะคะ ตอนนี้นะคะมาถึงท่าเรือ Rostock เรียบร้อยแล้วนะคะ ยาวนานมากเลยค่ะวันนี้ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Karla Mädchen Thai ในเยอรมันด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย